สำนักงานเกษตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ วันที่ สิบเอ็ด ดำเนินการจัดเวทีถ่ายทอดความรู้การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ตามโครงการส่งเสริมการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กิจกรรมรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดิน ณ ศาลากลางอเนกประสงค์บ้านห้วยฟองหมู่ที่ หก ตำบลขุนน่าน วันที่ สิบสาม ร่วมจัดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ครั้งที่สาม ซึ่งงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ มีวัตถุประสงค์จัดงานเพื่อให้บริการแก่เกษตรกรที่มีปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่ห่างไกล ให้บริการในการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรอย่างครบวงจร และสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร โดยบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมให้บริการทางการเกษตร เช่น บริการเอกสารวิชาการ พันธุ์พืช เมล็ดพันธุ์ และวัสดุการเกษตรอื่น ๆ ซึ่งมีเกษตรกรเข้าร่วมรับบริการจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติ วันที่ ยี่สิบ ดำเนินการจัดเวทีโฟกัสกรุ๊ปตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น เพื่อเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทานเศรษฐกิจสร้างสรรค์ กิจกรรมบริหารงานตามยุทธศาสตร์ผลไม้ เพิ่มประสิทธิภาพการจัดทำข้อมูลประมาณการผลผลิตไม้ผล ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติ วันที่ ยี่สิบสี่ จัดประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนอำเภอ ครั้งที่สอง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขับเคลื่อนการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนระดับอำเภอ ให้เป็นไปตามกลไกการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน และติดตามความก้าวหน้าของวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติ วันที่ ยี่สิบห้า ดำเนินการประเมินศักยภาพศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ครั้งที่สอง เพื่อให้สพกมีความพร้อมในการถ่ายทอดการผลิต การบริหารจัดการและการตลาดแก่เกษตรกร รวมถึงการให้บริการทางการเกษตรให้แก่เกษตรกรในชุมชน วันที่ ยี่สิบหก จัดเวทีถ่ายทอดความรู้เพื่อพัฒนาสมรรถนะเกษตรกรให้เป็น Smart Farmer ครั้งที่สอง ตามโครงการพัฒนาทักษะและแนวคิดผู้ประกอบการธุรกิจเกษตร เกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการผลิตพืช ศักยภาพด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมและการบริหารจัดการ ต่อยอดความสำเร็จและองค์ความรู้ให้เป็นตัวอย่าง สู่การขยายผลพัฒนาแก่เกษตรกรรายอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ อาคารอเนกประสงค์หมู่สองตำบล ห้วยโกน วันที่ ยี่สิบเจ็ด และวันที่ ยี่สิบแปด จัดกระบวนการเรียนรู้และจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนาเกษตรกรตามโครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพเกษตรกรผู้นำ ณ สภกเครือข่ายบ้านสจุกหมู่เจ็ดตำบลขุนน่าน